เห็นน้ำขึ้นน้ำลงและแรงกระทบของคลื่น ทุกอย่างในโลกเป็นแบบนี้ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราได้เห็นการขึ้นการลงเรียกว่าการเกิดการดับ เมื่อเห็นความเกิดดับ อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นผ่านไป และทำความเข้าใจ ว่าทุกอย่างมีขึ้นมีลง และแน่นอน เมื่อมีแรงกระทบมา ให้เรียนรู้และพึงศึกษา ว่าทุกอย่างมีมามีไป เมื่อเป็นอย่างนี้ จิตจะค่อยๆซึมซับความเข้าใจ สิ่งที่เป็นอัญมณีของใจ และเป็นสมบัติชั้นเลิศที่สุดที่มนุษย์พึงมี คือการเห็นการเกิดดับ และเกิดความเข้าใจ ว่าอะไรอะไรมันก็มีขึ้นมีลงอย่างนี้เป็นธรรมดา และยิ่งมีแรงกระทบมามากเท่าไหร่ ถ้าหากว่าตั้งจิตตั้งใจเหมือนตั้งกายให้ตรง ก็ทำให้เกิดความเข้าใจอย่างซื่อๆตรงๆ ไม่เป็นความเข้าใจแบบคดโกง เป็นความเข้าใจแบบไม่คด ก็คือใจยอมรับได้ว่าอะไรอะไรมันก็มีขึ้นมีลงมีแรงกระทบมาเป็นธรรมดาอย่างนั้น เมื่อความเข้าใจอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยเข้าบ่อยครั้ง ก็กลายเป็นสมบัติและเป็นที่พึ่งของใจ เมื่อมีอะไรมากระทบเมื่อคราวใด ใจก็จะเกิดความเข้าใจ และไม่รู้สึกจริงจัง และไม่รู้สึกเป็นทุกข์มากเกินไปกับสิ่งใดๆของโลก วันนี้ขอเราทุกท่านจงทำความเข้าใจกับธรรมดาของโลก ที่มีความเป็นธรรมดาอย่างนี้มาเนิ่นนาน เราเข้ามาเกี่ยวข้อง เราเข้ามาเจอกับสิ่งนี้ ก็ล้วนแต่เป็นธรรมดา ฝึกให้ใจรู้อย่างนี้ จะเป็นกุศลอย่างยิ่ง ขอเจริญพร